นอบน้อมบูชา ยอขันมาลา ฝูงข้าได้แต่ง ธูปเทียนต่างไต้ ใสเฮืองเรืองแสง ปุ้นปานแปงเทพไทยไต้ซอง ลงมาชุมนุม เสพเสียงประชุมธรรมคือโกดกอง อันสังโฆเจ้าเฝ้าเรียนเพียรทอง เทิดทูนย่อยองแซ่ซองเป่าคุณ พระสาธุธรรม ยังคุณค่าล้ำถิ่นแดนลำดวน หอมบ่มีเหย เชยดมชมชวน ส่งสู่ซอยส่วนบ่หวนบ่สูญ พระอนังคโน ทรงวินโย ผ่องใสไพบูลย์ สืบฮีตฮอยธรรม เป็นศิษย์ค้ำคูณ บ่เสื่อมบ่สูญพระศาสนา